ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง ทุกๆคนนะครับ มื้อนี้พ่อเฒ่าเงาะกออกมา เลาะนาตามเก่าแล้วครับตามเก่าตามเคยครับ ฝนตกมาเมื่อคืนนี้ครับ ก็ตกมาแห้งเติบอยู่ครับ ย่านกันแท้ขาดเนาะครับเนาะ ก็เลยมาย่างเลาะเบิ่ง ไปกันครับพี่น้อง เขาก็เป็นคือเห็นแหละครับพี่น้องก็ไข่แหน่อยู่ครับ เมื่อนั้นพ่อเฒ่าเงาะเก่าปุ๋ยออกมาหว่านเติมอีกมันกำลังสิซัดขึ้นอีกครับ นี่นะครับชีวิตของชาวไร่ชาวนาเขาก็ ตื่นขึ้นมาก็เลาะน้ำนาสิแหละครับพี่น้อง แต่ว่าทางนี้บ่ค่อยป่าบ่ค่อยหลายครับมาใส่เบ็ดเขาเจ้าก็ได้ผู้ละ 4-5 ตัวครับ บ่ค่อยมี ตาเอาอัดน้ำสิครับ อัดบ่อยู่ มันเป็นอันหากไม้ <laughs> มันหัวน้ำหากไม้เนี่ยนะ พอตามาอัดน้ำนาครับ นาเพิ่น อัดไว้ ครับมันเป็นหากไม้มันก็ไหลลงนี่ครับ
มันบ่อยู่แล้ว
บ่อยู่อยู่ยาก
มันต้องเอา ต้นไม้ออก
ต้นไม้ออก <laughs> ขวดออกใบไว้เลย <laughs> ค่อยได้ ต้นนั้นก็หัวนั่นน่ะต้นนั้นจิกล้มอยู่หั่นน่ะ หัวเด่นน่ะมั้งหั่นน่ะ
บ่ได้มาฉีดยามื้อนี้นะ
ยาฆ่าหญ้า
หาต้นอันนี้
อันแล้ว
หาโน่นนี่ ไม่เพียนก็บ่เห็นบ่ใส่ปุ๋ยแล้วมันค่อยโผล่ขึ้นมา
<laughs>
เนาะ
ครับยามาพ่นเอา
ยา ฆ่าเชื้อมาพ่น
แม่น จักปีหนึ่งก็โอ้
เพราะว่ามัน เป็นดอกเนาะ
ครับ เจ้าเซาจักปีนี่ตา
นะ
เซาจักปี
3 ปี
3 ปีโอ้ปีละเท่าไหร่ครับ
ได้30,000
โอ้เขาท้ายอยู่หน้ามันบ่แม่นหน่อยๆเนาะ คันเฮ็ด งานจั่งซี้ซุปีก็เว้ย ได้ขึ้นแล้ว
อืม
ที่สวนเราเฮ็ดละละ แล้ววันนี้
มันเฮ็ดละมันบ่ทัน
เลยบ่ทันเขาบ่น้ำทันหยัง
เล่น
ยามน้ำมาสิจะบ่ทันได้หว่านอยู่แหมน้ำเป่งเต็มเบิดนำหมู่เนี่ย
มันบ่เกิด
ครับมันบ่เกิด
เสียเหรอ
ครับ
มันเสียแล้วเฮาบ่ได้แล้วก็น้ำท่วม
<laughs> แล้ววันนี้น้ำแห้งหมดเด้บัดนี้จังค่อยมาหว่านบัดนี้แล้วอะ
มีแต่เป็นเดือนเพิ่นเลยบัด
ครับแล้วบัดนี้หว่านแล้วบัดทีนี้เกิดมาบ่ทันได้เท่าใดบัดทีนี้ก็น้ำมาอีกมาท่วมอีกบัดนี้
หญ้า ท่วมหญ้าท่วมอีก
ครับหญ้าอีก มันก็เลยบ่นั่นเพราะว่า เวียกเราคือสิหลาย <laughs> เลยเราเลยบ่มาหว่าน
หลายหลายอย่าง
<laughs> เทิงอ้อยเทิงอั่นข้าวเนาะ
หญ้าก็ยาวไว้
ครับ
โอ้ยสิได้มาตัดอีกเด้อ
<laughs> ของผมคือกันเนาะบ่ทันมาตัดอยู่รอเบิ่งฝนอยู่เนี่ย ไปตัดกันแท่นาอีกอยู่
พายุเขาว่าพายุเข้ามาอีกเด้อ
แม่นครับ
เฮ็ดได้ล่ะ ท่วมท่วมท่วมครับ
<laughs> แต่เรือต้นเขาเจ้าเนาะท่วมๆก็ได้ <laughs> แต่น้ำโขงก็ดันยู่ขึ้นมาเบิดแล้วเด้นี่
ใกล้ตายหมดแล้วได้ก็ได้
ครับ
เขามายิงปุ๋ยมามันบ่ถือดีเลยบ่พอ มันย้าน
โดนติครับ อ๋อ
ยิง ใส่10ลูก
อืม
เดี๋ยวเมื่อมาวันซ้ำเอาเหรอ
<laughs>
มันสิได้ไปว่านเขานะผม
ครับ
เขาดำ
อ๋อ
เอาปุ๋ยใส่รอบสุดท้ายมั้ย
อันนี้ใช้แล้วแม่นบ่ครับปุ๋ยเนี่ย
ใส่แล้วบ่ทันตัวดีหรอก
แม่นอยู่ครับ
ไปแล้ว
ของผมก็หยอดไปเรื่อยแล้วของผมก็ได้ <laughs> เทิงน้ำหมักเทิงหยังแหน่
เอามาวันรอบหมองบ่ถึกนี่แหละหมองเป็นจุดเป็นจุด
ครับครับแม่นอยู่
ใส่บ่หลายหรอกใส่ สูตรเสมอเอา
ครับ ผมก็15เบิดแล้วครับ ครับพี่น้องเพิ่นพ่อตาเรามา ใส่ปุ๋ยนามาเลาะเบิ่งน้ำนาเนาะครับเนาะครับเนาะ อย่างนี้เนาะ ทางนี้ สิล้นแล้วตัวนี้พี่น้อง น้ำสิล้นแล้วนี่ ตกมาอีกสิบ่ล้นซะบ่น้อพี่น้องทางพี่ล้นแล้ว พี่น้อง น้ำทางนี้ล้นแล้วครับ ครับพี่น้องไปต่อครับ ปลาทองเงาะกะ มาเปล่งน้ำออกจากกันให้นี่เนาะครับเนาะ มันนั่น น้ำมันสิล้นกันแท้แล้วพี่น้อง ทองเงาะก็เลยเปล่งออกพี่น้อง อย่างกันแท้มันขาดอีกเนาะครับเนาะ อุ้ยปลาลูกคอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นปลาลูกคอกบ่ครับ ปลาลูกคอกในไหนาปลาทองเงาะนี่พี่น้อง ปลาลูกคอกเถือกน้ำพี่น้องเอ้ย ปลาลูกคอกพี่น้องปลาข้อน้อย ก็ประมาณนี้พี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องยายนุ้ยหัวล้านนี่ด้วยครับพี่น้อง กดให้พ่อทองเงาะนะครับพี่น้อง ครับผมสวัสดีครับ